ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการ แก้ไขปั๊มเบื้องต้นนะครับ ในกรณีที่ปั๊มไม่ทำงานนะครับ อันนี้จะเป็นกรณีของการที่มีตะกันหรือมีคราบตะกันติดอยู่ในท่อ จึงทำให้ใบพัดนะครับ ไม่สามารถทำงานได้นะครับผม นี่นะครับ เราจะแก้โดยการที่ถอดหน้าโข่งนี้ออกมาเพื่อให้เห็นตัวใบพัดนะครับผม และทำการ ทำความสะอาดข้างในนะครับ จะทำให้ใบพัดกลับมาหมุนได้ปกตินะครับผม เรามาเริ่มกันเลยครับ ทำการถอดน็อตเบอร์8นะครับ ทั้งหมด3ตัวด้วยกันนะครับ นี่นะครับตัวที่1นะครับ ตัวที่2ครับ ตัวที่3นะครับ เมื่อไขน็อตจนเสร็จหมดเรียบร้อยนะครับทำการยกมันออกมาตรงๆนะครับ มันจะยากนิดนึงนะครับ เพราะมันจะติด ให้ใช้ค้อนยางนะครับ หรือไม้ค่อยๆเคาะเบาๆนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราใช้งานไปสักพักเนี่ยครับ มันจะเกิดคราบตะกันภายในท่อนะครับ ซึ่ง ความสกปรกของน้ำเนี่ย ฝุ่นต่างๆที่มันไม่สามารถกรองได้ มันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็เกิดคราบตะกันแบบนี้ขึ้นนะครับ จนทำให้มันติดนะครับ ในกรณีที่เราไม่ได้ใช้งานไปนานๆ ดูนะครับ เดี๋ยวเราจะขูดให้ดูนะครับ หยุด นี่นะครับ ตัวใบพัดเองเนี่ย สามารถหมุนได้นะครับ ตอนนี้ อันนี้คือเช็คเบื้องต้นว่าใบพัดยังทำงานได้ปกตินะครับ หมุนได้ปกติ แสดงว่าติด อาจจะติดที่ตรง นี่นะครับ ความสกปรกของมันนะครับ ที่อยู่ในนี้นะครับ เรามาดูกันครับ ว่ามันจะเยอะสักเท่าไหร่ เห็นไหมครับ เนี่ย ก็จะเป็นเศษๆผงๆเนี่ยครับ เวลาน้ำมันไปค้างอยู่ในท่อนะครับ มีพวกเศษตะกันอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ขูดออกไป พวกคราบตะกันพวกนี้มีเศษพวกนี้มันสามารถเกิดได้อยู่แล้วครับ มันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่าการที่เราใช้น้ำเนี่ย น้ำพวกนี้มันเป็นน้ำสกปรก บางทีต่อให้เราน้ำสะอาดมาเนี่ย มันก็จะมีพวกคราบสนิมคราบตะกันที่มากับท่อน้ำมากับ แหล่งน้ำที่เราต้องการใช้งานนะครับ มีคราบตะกันพวกนี้แบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้คือใบพัดหมุนได้ปกติแล้วนะครับ พอใส่ตัวนี้เข้าไปเนี่ย ตัวนี้ถูกขูดเอาเศษคราบตะกันออกนะครับ มันก็จะสามารถทำงานได้โดยปกติโดยที่ไม่ติดนะครับผม ทำการประกอบกลับเข้าไปครับ ขาเข้าเนี่ยมันก็จะแน่นๆหน่อยนะครับ เราก็ค่อยๆต่อเข้าไปครับ ใช้ค้อนยางหรือไม่ก็ไม้นะครับ บางๆ ต่อเข้าไปนะครับ เอามือประคองต่อเข้าไป แบบนี้นะครับ จะต้องสนิทนะครับ อย่างนี้นะครับ นี่นะครับ สนิทแบบนี้นะครับ มันจะขยื่นได้อย่างนี้นิดหน่อยนะครับ ซ้ายขวา แต่เมื่อเวลาเราใส่น็อตประคองไว้เนี่ย มันก็จะกลับมาอยู่ในช่อง แล้วก็ตรงร่องเพื่อที่จะใส่รูน็อตให้มันตรงกันได้เหมือนเดิมนะครับ ทำการขันน็อตครับ ค่อยๆไขเบาๆก่อนนะครับ จนน็อตเข้าตรงทุกรูนะครับ ไขเข้าได้ปกตินะครับ ก็ขันแน่นครับ ย้ำ โอเคครับ เรียบร้อยครับ เป็นอันเสร็จสิ้นครับผม